สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะผมในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนเพิ่มผู้ติดตามของ Instagram นะผมทำยังไงก็ไปดูกันได้เลยนะอันดับแรกนะผมเพื่อนๆคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนะผมที่ผมแปะไว้ให้เพื่อนๆได้เลยนะหรือว่าเพื่อนๆที่ดูผ่านคลิปสั้นคลิป short คลิป reel นะมันจะเป็น คิว อาร์ code ด้านล่างให้เพื่อนสแกนได้เลยนะ หลังจากเข้าสู่เว็บไซต์มาแล้วนะผมเพื่อนๆมากดสมัครใช้งานปุ่มเขียวๆตรงนี้ได้เลยนะ ประกอบชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านได้เรียบร้อยนะผมที่สำคัญนะครับติ๊กช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกอย่างนี้นะผมกดสมัครใช้งานได้เลยนะหลังจากสมัครใช้งานเสร็จเรียบร้อยนะผมเพื่อนๆมาลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะหรือว่าเพื่อนจะลงชื่อเข้าใช้ผ่าน Google ปุ่มสีแดงตรงนี้ก็ได้นะผมก็กดลงชื่อเข้าใช้ไปได้เลยนะ เข้าสู่หน้าเว็บไซต์นะผมเพื่อนจะอยู่ในส่วนของหน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่เมนูซ้ายบนอันแรกนี้เลยนะตรงกลางจอนะผมเพื่อนจะเห็นโลโก้หลากหลายโลโก้เพื่อนๆเลือกเลยนะ เพื่อนเลือกในส่วนของ Instagram เนาะเลื่อนลงมาเพื่อนเจอหมวดหมู่คลิกเข้าไปนะผม อันเน็ตผมช้านิดหน่อยนะผมคลิกเข้ามาเราก็จะมีหลากหลายหมวดหมู่เพื่อนเลือกเลยนะผม เพื่อนเลือกในส่วนของหมวดหมู่เพิ่มผู้ติดตามตรงนี้เลยนะ บริการนะเลือกบริการเพื่อนสนใจถูกใจกันได้เลยนะ อันในส่วนของลิงก์ไป copy ลิงก์โปรไฟล์เพื่อนอยากจะเพิ่มผู้ติดตามได้เลยนะ เป็นโปรไฟล์นี้นะผมคัดลอกมาได้เลยนะก็กดวางลิงก์ได้เลยนะ ก็ใส่จำนวนที่ต้องการนะผมเพิ่มไปสักหนึ่งร้อยคนแล้วกันนะ ก็กดแล้วก็กดสั่งซื้อได้เลยนะ ขึ้นหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้นะผมตอนนี้ยอดผู้ติดตามของเรากำลังเพิ่มขึ้นมานะก็รอสักพักหนึ่งนะ ระหว่างที่รอนะผมเดี๋ยวต้องขอแนะนำเมนูต่างๆในเว็บไซต์เราให้กับเพื่อนๆเลยนะครับผม ในส่วนของเมนูประวัติการสั่งซื้อนะผมก็จะบอกออเดอร์ต่างๆที่เราเคยสั่งซื้อไปนะผมที่กำลังคลิปอยู่นะผมเป็นออเดอร์ใหม่ล่าสุดของเรานะผมซ้ายบนนะเป็นเลขรหัสออเดอร์นะครับด้านล่างตรงนี้นะผมเป็นสถานะก็รอดำเนินการนะครับถ้าเสร็จเรียบร้อยเราจะขึ้นว่าเสร็จเรียบร้อยปุ่มเขียวๆอย่างนี้เลยนะ ในส่วนของเมนูเติมเงินนะจะมีสามช่องทางการเติมให้เพื่อนๆเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code True Money Wallet Cryptocurrency นะครับเดี๋ยวยกตัวอย่างให้เพื่อนดูเป็นสแกน คิว อาร์ Code ละกันนะครับก็ใส่ยอดจำนวนเงินที่ต้องการเติมนะผมแล้วก็กดเติมเงินได้เลยขึ้น คิว อาร์ Code อย่างนี้นะผมเข้าแอปธนาคารที่มือถือครับสแกนจ่ายได้เลยนะสแกนจ่ายเสร็จเรียบร้อยนะยอดเงินของเพื่อนนะผมจะขึ้นด้านขวาบนตรงนี้เลยนะ ในส่วนของเมนูติดต่อแอดมินนะผมหากเพื่อนมีปัญหาต่างๆนะผมมาที่เมนูนี้ได้เลยนะครับเราสามารถติดต่อแอดมินผ่านเว็บไซต์ตรงนี้เลยก็ได้นะกรอกรายละเอียดอะไรต่างๆไปนะผมแล้วก็กดส่งตัวไปได้เลยนะ หรือว่าเพื่อนจะ add ไลน์ตรงนี้ก็ได้นะขวาบนก็ได้นะครับผมปุ่มไอคอนไลน์ตรงนี้คลิกเข้าไปนะผมจะเป็น คิว อาร์ code ให้เพื่อนสแกน add ไลน์ได้เลยแอดมินก็พร้อมตอบเพื่อนๆยี่สิบสี่ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของเมนูแนะนำเพื่อนนะผมหากเพื่อนมีปัญหาเอาขออภัยนะผมหากเพื่อนอยากมีรายได้เสริมรายได้พิเศษนะผมก็สามารถ copy ลิงก์ตรงนี้นะผมไปแชร์ให้กับคนอื่นๆได้เลยนะจะได้ค่าคอมมิชชั่นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะ ซีรีส์หนังจีนนะผมหากเพื่อนๆใช้จ่ายในเว็บไซต์ครบห้าร้อยบาทนะผมสามารถปลดล็อกดูเมนูซีรีส์หนังจีนกันได้เลยฟรีๆนะผมออกมาถึงสี่ร้อยเรื่องกันเลยทีเดียวนะผม เอาเยอะจริงๆนะผมซีรีส์ที่เขาให้ดูนะครับ เหมือนเขาจะอัปเดตมาเรื่อยๆด้วยนะครับผม ตอนนี้ผมคิดว่ายอดผู้ติดตามเราน่าจะทยอยเพิ่มมาแล้วนะผมต้องขอไปเช็คดูนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด คนนะผมเดี๋ยวลองกด refresh สักหนึ่งทีนะครับ อ่ะเรียบร้อยนะผม จาก ยี่สิบเอ็ด เป็น หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด เลยนะครับผมก็ถือว่าแบบเพิ่มมาแบบรวดเร็วจริงๆนะผมผมพูดไม่ถึง สี่ นาทีเลยนะครับพอจากเมื่อกี้ก็แค่ สิบยี่สิบ คนนะผม ก็แค่ สองสาม นาทีก็เพิ่มมาเป็น หนึ่งร้อยหรือสามสิบเอ็ด เลยนะครับถือว่ารวดเร็วเลยจริงๆนะผมเว็บไซต์ เค เอ็ม Social นะครับ เว็บไซต์สามารถเพิ่มผู้ติดตามเพิ่มยอดไลค์ยอดแชร์ยอดอะไรต่างๆให้กับเพื่อนๆนะครับ เพราะนอกจาก Instagram นะผมที่ผมพาเพื่อนๆทำนะครับ YouTube TikTok Facebook หรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆนะผมก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับหากเพื่อนๆสนใจที่ใช้บริการนะผมสามารถคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอเลยนะผมเพื่อมาใช้งานเว็บไซต์กันได้เลยขอสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ